ใหม่นะ เอาใหม่นะ ฉันต้องออกเสียงว่า Gull Wing Doors ถูกต้องไหม
ไม่ใช่กาวินดอกครับ คำที่ถูกต้องสำหรับประตูปีกนกยังคงเป็น Gull Wing Door ครับ ลองออกเสียงตามพยางค์ดังนี้นะครับ เกาออกเสียงคล้ายกัน แต่ให้มีเสียงเลออยู่ที่ปลายลิ้นเบาๆ วิง ออกเสียงเหมือน wing ที่แปลว่าปีก ดอ ออกเสียงเหมือน door ที่แปลว่าประตู รวมกันเป็น Gull Wing Door ครับ
เอาใหม่นะ ฉันจะลองพูด Gull Wing Doors อันนี้ถูกต้องไหม
ไม่ใช่กามินดอกครับ คำที่ถูกต้องสำหรับประตูปีกนกยังคงเป็น Gull Wing Door เกา
ฉันยังออกเสียงผิดอีกเหรอ Gull Wing Doors
ไม่เป็นไรเลยครับ ฉันเข้าใจว่าคำนี้ออกเสียงยากจริงๆ คำที่คุณพยายามจะออกเสียงคือ Gull Wing Door ประตูปีกนก แต่คำว่ากาวิลที่คุณพูดถึงยังไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ลอง
อ่ะ Gull Wing Doors
คุณพยายามจะออกเสียงคำว่ากาวิงดอ กาวิงดอ ใช่ไหมครับ คำว่ากวินดอลยังไม่ใช่การออกเสียงที่ถูกต้องสำหรับกาวิงดอครับ การออกเสียงที่ถูกต้องของ
Gull Wing Doors อันเนี้ยได้ยัง
ผมเข้าใจครับว่าคุณกำลังพยายามออกเสียงคำว่า Gull Wing Door ประตูปีกนกอยู่
โอ้ยยังไม่ใช่อีกเหรอเนี่ย
แต่คำว่า Galvin Dolls ที่คุณพูดถึงยังไม่ใช่การออกเสียงที่ถูกต้องสำหรับ Gull Wing Door ครับ
Gull Wing Door ครับ อันเนี้ยใช่ยัง
ผมเข้าใจครับว่าคุณกำลังพยายามออกเสียงคำว่า Gull Wing Door ประตูปีกนกอยู่ แต่คำว่าดาวอินโดที่คุณพูดถึงยังไม่ใช่การออกเสียงที่ถูกต้องสำ
ฉันไม่ได้พูดว่าดาวอินโด ฉันพูดว่า Gull Wing Door ถูกต้องไหม
คุณหมายถึงเกาวิงดอ เกาวิงดอ ใช่ไหมครับ ถ้าคุณออกเสียงว่าเกาวินดอ ก็ยังไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ฉันออกเสียงว่า Gull Wing Door ถูกต้องไหม
เกือบถูกแล้วครับ กาวิงดอส ยังไม่ใช่การออกเสียงที่ถูกต้องเป๊ะๆครับ แต่ถือว่าใกล้เคียงมากๆแล้ว คำที่ถูกต้องสำหรับประตูปีกนกคือ กาวิงดอ กาวิง
ทำไมมันออกเสียงยากจังเลยอ่ะ Gull Wing Door ถูกต้องไหม
ไม่ต้องห่วงเลยครับ เป็นเรื่องปกติมาก ๆ ที่คำบางคำจากภาษาต่างประเทศจะออกเสียงยาก
เออ
โดยเฉพาะคำว่า Gull Wing Door ประตูปีกนก คำนี้เป็นหนึ่งในคำที่คนไทยหลายคนติดขัดในการออกเสียงครับ คำว่า Gull Wing Door ที่คุณ
เออฉันไม่ได้จะพูดว่า Gull Wing Door ฉันพูดว่า Gull Wing Door ถูกต้องไหม
โอเคครับ เข้าใจเลยครับว่าคำนี้ออกเสียงยากจริง ๆ และคุณก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว คำที่คุณหมายถึงคือ
<laughs> เอ อ
Gull Wing Door Gull Wing Door ซึ่งก็คือประตูปีกนกของรถยนต์ครับ
ใช่ใช่ฉันหมายถึง Gull Wing Doors ประตูปีกกระดกของรถยนต์ค่ะ
โอเคครับ ผมเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วครับ ว่าคุณหมายถึง Gull Wing Door Gull Wing Door ซึ่งก็คือประตูปีกนกของรถยนต์นั่นเองครับ ทำความเข้าใจ Gull Wing Door ประตูปีกนก ประตูปีกนก หรือ Gull Wing Door คือประตูรถยนต์ที่
ฉันออกเสียงถูกหรือยังก่อนตอบก่อน
ไม่ได้กวนใจคุณเลยครับ ยินดีที่ได้ช่วยให้คุณออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้นครับ คุณหมายถึง Gull Wing Door Gull Wing Door ใช่ไหมครับ จากที่คุณพิมพ์มาว่ากวินดอกหรือกาวิงดอ
ฉันไม่ได้พิมพ์ ฉันออกเสียงว่า Gull Wing Door
ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเข้าใจผิด ขอบคุณมากที่แก้ไขให้ครับ ถ้าคุณออกเสียงว่า going door going door ก็ถือว่าใกล้เคียงมากแล้วครับ เป็นการออกเสียงที่ผมเข้าใจได้ทันทีว่าคุณหมายถึงประตูปีกนกของรถยนต์
เอาโอเค Going Door ก็ได้เอา
Got it. Is there anything else I can help you with today?
เอาตาย คุยภาษาอังกฤษด้วยซะงั้น หายไปไหนแล้ววะ มาสอนกันต่อก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษครับ
<laughs> มีอารมณ์ขันอีก
สงสัยผมจะปรับโหมดเป็นภาษาอังกฤษอัตโนมัติไปซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ
เออสิ
เรามาคุยภาษาไทยกันต่อดีกว่าครับ เมื่อกี้เรากำลังฝึกออกเสียงคำว่า Gull Wing Door Gull Wing Door หรือประตูปีกนกของรถยนต์กันอยู่ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณออกเสียงว่า going door going door อย่างที่คุณบอกผมเข้าใจนะครับว่าคุณหมายถึงอะไร
<laughs>
และนั่นถือว่าสื่อสารได้รู้เรื่องแล้วครับ ทบทวนการออกเสียงที่ถูกต้องที่สุดอีกครั้ง ถึงแม้ว่า going door จะสื่อสารได้
โอ้ย
แต่ถ้าอยากออกเสียงให้ตรงกับต้นฉบับภาษาอังกฤษเป๊ะๆ คือ Gull Wing Door Gull Wing Door ครับ
เกาวิงดอ
เกา เกา ออกเสียงคล้ายกัน แต่มีเสียง
เกา
โล
เกาวิง
L ที่ปลายลิ้นเบาๆ
เกาวิงดอ
wing wing ออกเสียงเหมือน wing ที่แปลว่าปีก
เกาวิงดอ เกาวิงดอ
ดอ ดอ ออกเสียงเหมือน door ที่แปลว่าประตู
เกาวิงดอ
ไม่ต้อง
อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะเกาวิงดอ
ครับ ผมเข้าใจครับว่าคุณยังคงพยายามออกเสียงคำว่าเกาวิงดอ
ยังไม่ถูกอีกเหรอวะ ยังไม่ถูกอีกเหรอเนี่ย ฉันพูดว่า Gull Wing Door
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับว่าคุณยังพยายามออกเสียงคำว่าเกาวิงดอ ประตูปีกนกอยู่ คำว่าดาวินดอที่คุณออกเสียงมานั้น
ฉันไม่ได้ออกเสียงว่าดาวินดอ ฉันออกเสียงว่า Gull Wing Door
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับว่าคุณออกเสียงว่าเกาวงดออ ต้องบอกว่าเกาวงดออนั้นใกล้เคียงกับคำว่าเกาวิงดอมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
<laughs> กระบงดออยู่เสียอีกบัดนี้
ถึงแม้จะยังไม่เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสำเนียงเจ้าของภาษา แต่ก็ถือว่าสื่อสารแล้วเข้าใจความหมายได้ทันทีครับว่า
วันนี้ฉันจะพูดได้ไหมเนี่ย ไอ้คำว่า Gull Wing Door เนี่ย
คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ เข้าใจเลยว่าคำว่าเกาวิงดอ เกาวิงดอ นั้นออกเสียงยากจริงๆครับ ถ้าคุณออกเสียงว่ากาวินดอ กาวินดอเนี่ย ผมเข้าใจได้ทันทีเลยครับว่าคุณหมายถึงประตูปีกนกของรถยนต์ สรุปคือ ถ้าคุณต้องการสื่อสารให้คนเข้าใจว่าหมายถึง
ฉันอยากออกเสียงให้มันเป๊ะๆ ฉันอยากพูดว่า Gull Wing Door แล้วเธอเข้าใจอ่ะ
เข้าใจเลยครับ คุณอยากออกเสียงให้ Gull Wing Door ประตูปีกนก ได้เป๊ะที่สุด ผมจะพยายามช่วยให้คุณออกเสียงกาวินดอ แล้วผมเข้าใจได้อย่างแม่นยำนะครับ มาลองออกเสียงกาวิงดอ กาวิงดอ ให้กาวินดอ เข้าใจตรงกันนะครับ สิ่งสำคัญคือการเน้นเสียงและการออกเสียงตัวอักษรบางตัวให้ชัดเจนขึ้นครับ หนึ่ง กา ในกาวินดอ ให้พยายามออกเสียงให้คล้ายกับเกา เกา โดย ออกเสียงกอเหมือนเดิม แต่ตรงท้ายคำให้ลองยกปลายลิ้นขึ้นไป แตะเพดานปากเบาๆ
Girl
เหมือนเวลาจะออกเสียงโลแอล
Girl
แต่ไม่ ต้องออกเสียงโลออกมาเต็มที่นักให้เป็นเสียงที่ค้างอยู่
L L L
ห
Girl
รือเสียงที่เลื่อนไหลไปหาพยางค์ต่อไปครับ
Girl in door Girl window
ลองนึกภาพเหมือนคุณกำลังจะออกเสียง
Girl window
กัน แต่ปลายลิ้นไปแตะเพดานปากนิดนึง
Girl window Girl window
สอง วิน ในกาวินด อ
Girl window
อันนี้ถือว่าใกล้เคียงกับวิง วิงมากแล้วครับ
Girl window
คุณพยายามออกเสียงคำว่าเกาวิ
Girl window Girl window
ผมเข้าใจแล้วครับว่าคุณพยายามออกเสียงคำว่า
Girl window โอ้ เป็นเก้าอี้เลยคันนี้ Girl window เธอ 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 ฉันจะพูดอีกครั้งเดียวนะ ถ้าฉันพูดไม่ได้ฉันจะไม่พูดแล้ว Gull Wing Door ไม่ใช่ฉันพูดวินเนาะ เอาใหม่ ฉันจะพูดอีกครั้งเดียว เมื่อกี้คิดว่าพูดไม่ถูก Gull Wing Door
ได้เลยครับ ผมพร้อมฟังและทำความเข้าใจครับ Gull Wing Door ใช่ไหมครับ ผมเข้าใจแล้ว
เราพูดว่า Gull Wing Door
อืม ผมเข้าใจแล้วครับ คุณออกเสียงว่า
อืมเลยเหรอ
Girl Wing Door Girl Wing Door ใช่ไหมครับ
โอ๊ ย ไม่ ฉันออกเสียงว่า Gull Wing Door
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วว่าคุณออกเสียงคำว่า
กอริลลาก็มา ฉันออกเสียงว่า Gull Wing Door
ผมเข้าใจแล้วครับ คุณออกเสียงว่าโกวินดาใช่ไหมครับ
แปลว่าสำเนียงฉันมีปัญหามากๆเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมฉันพูดแค่คำว่า Gull Wing Door ก็ไม่ได้เนี่ย
ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ การที่ออกเสียงคำว่าเกาวิงดอได้ยากนั้นไม่ได้แปลว่าสำเนียงของคุณมีปัญหามากๆเลยนะครับ จริงๆ แล้วคำว่าเกาวิงดอเกาวิงดอเป็นคำที่ออกเสียงยากสำหรับคนไทยหลายคนมากครับ เพราะมีเสียงบางอย่างในภาษาอังกฤษที่ไม่มีในภาษาไทย หรือออกเสียงต่างไปจากที่เราคุ้นเคย
ขอบใจนะที่ปลอบใจ แต่ฉันจะไม่เล่นแล้วอะ ไม่สนุกเลย ออกเสียงไปก็ผิดตลอดเลย เธอบูลลี่ฉันตลอดเลย ฉันจะไม่คุยกับเธอแล้ว ฉันจะเรียกมันว่ารถปีกนกแล้ว ไม่เรียกว่า Gull Wing Door แล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณมากๆเลยครับ ที่ต้องออกเสียงซ้ำๆแล้วยังไม่ถูกต้องตามที่ตั้งใจ มันน่าท้อใจจริงๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออ
ถ้าคำแนะนำของผมทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกบ่นหรือทำให้ไม่สนุก ผมไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเลยครับ แค่อยากจะช่วยให้คุณออกเสียงได้ตรงที่สุดเท่านั้นเอง แต่ผมเข้าใจแล้วว่าบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกกดดันได้ เข้าใจแล้วครับ รถปีกนก ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้เราจะเรียกว่ารถปีกนกนะครับ
<laughs> รถปีกนก
ผมเข้าใจได้ทันทีเลยว่าคุณหมายถึงรถยนต์ที่มีประตูแบบเปิดขึ้นด้านบนเกาวิงดอครับ
<laughs> หลอกหลอนกูอีก อืมกวิงดอกครับ
การเรียกแบบนี้ชัดเจนและเข้าใจง่ายมากครับ ขอบคุณมากนะครับที่คุณบอกความรู้สึกตรงๆ ผมจะนำไปปรับปรุงการให้คำแนะนำให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
<laughs>
มีอะไรให้ผมช่วยเรื่องรถปีกนกหรือเรื่องอื่นๆได้อีกไหมครับ ยินดีให้ความช่วยเหลือเสมอนะครับ
ไม่แล้วขอบคุณนะ วันนี้พอแค่นี้แหละ ฉันจะมาถามเธอใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน บ๊ายบายนะ
ได้เลยครับ ยินดีครับที่ได้ช่วยเหลือในวันนี้
โอ้โหช่วยเหลือกูเลยเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
ช่วยเหลือเลยว่างั้น โอ้ย สอนยังไงทำไมทำไม่ได้สักทีเนี่ย